โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่อีกเช่นเคยนะครับ BLESMITH นั่นเองนะ วันนี้พี่ก็นี่เลยกิจกรรม อะไรเนี่ยเอ้ายังไม่ได้โหลดกิจกรรมชุดไคโตะนั่นเองนะ คือดูไปดูมานี่มันเหมือนแบบไอเนี่ยไมกี้อ่ะใช่ไหมน้องๆดูดิมันเหมือนไมกี้เลยนะ คือไม่ได้เหมือนคือมันใช่เลยอ่ะเนี่ยมันคือไมกี้นะ ส่วนการไอ้นี่นะสุ่มนะพี่ไม่ได้ไม่ได้อัดไว้ให้ดูนะพี่ขอโทษนะพี่ลืม แต่พี่ได้มาแล้วนะก็เช่นเคยนะครับเหมาตู้ <laughs> เหมาตู้อีกเช่นเคยนะ แต่วันนี้เดี๋ยวพี่จะพาชุดไมกี้นะ ไปเล่นไฮไลท์งัดหัวนะงัดหัวคมๆเดี๋ยวมาดูกันว่าเราใส่ชุดไมกี้แล้ว มันจะฮัดทุยมันจะงัดหัวเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนเล่นเลยละกัน แล้วชวนมาเล่นไฮไลท์แล้วคือแบบพี่ไม่ได้เล่นไฮไลท์แบบนานมากๆเลยไง ไม่รู้พี่จะไหวหรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวลองดูก็ได้นะ เด็กใน clan พี่เองนะนี่ โอเคเดี๋ยวมาดู ดูวัดเชิงหน่อยว่า เขาดีนะเฮ้ย โอ้โห
First blood.
มาถึงพี่ก็โดนเปิดเลยเว้ย โอ้โห โดนเปิดไปเลยเว้ยหนึ่งศูนย์นะ โอ้โห เอาเลยเว้ย พี่จะไหวหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้พี่จะไหวหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องมาดู win ที่สอง เอาว่าตัวเรา โชว์บูทหน่อยเว้ย โชว์บูทหน่อยเว้ย เรามันฮะ
First blood.
เฮ้ย เฮ้ย น้องเองก็เกินไปเปล่า เฮ้ย โอ้โห ไอ้นี่คมเกินนะ พี่บอกเลยรอบเนี้ย พี่เอาจริง มาดิ มาดินี่เป็นไงอ่ะระยะจูบอ่ะเต็มกระบาลแยกไปดิเออเอาเว้ยสกอร์สองหนึ่งแล้ว
First blood.
มามามา แต่แบบ step น้องเขาคือแบบดีมากเลยนะ ดูดิการจูบอ๋อฮะ
First blood.
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้มันปีศาจชัดๆเลยเว้ย ดูดิ เฮ้ยน้อง พี่ขอได้ป่ะเฮ้ย ถือว่าพี่ขอทำคลิปอ่ะน้อง เฮ้ย เองก็ใจเย็นดิเฮ้ย เองก็อ่อนให้พี่บ้าง โอ้โห ไม่ไหวเว้ยเองเล่นตึงขนาดเนี้ยพี่จะไหวได้ไงวะ โอ้โหนี่
First blood.
พูดยังไม่ทันขาดคำโดนอีกแล้ว โอ้ย โอ้ยพี่แพ้แน่เลยน้อง ตอนนี้คือแบบพี่ไม่ไหวเลยว่ะ พี่แบบพี่สู้ไม่ได้อ่ะทำไงดีวะ โอ้โห
First blood.
โอ้ยห้าหนึ่งแล้ว โอ้โห อีกสองวินคือพี่แพ้แล้วเว้ย อ่าได้ไอ้น้องได้แอค พี่ขออนุญาตเอาจริงเลยละกันคอหาน้องเขาแอคนะ มา let's go เจ้านะ เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใคร ถึงกล้าบังอาจมาแอคใส่ข้า
เฮ้ยพี่เบิ้ลอย่าพี่เบิ้ลพี่เบิ้ลอย่าถือว่าดำขอ
ไม่เป็นไรหรอก เรื่องนี้เดี๋ยวข้าจัดการเอง ไม่ต้องถึงมือเจ้าดำเลิฟ ไอ้เถ่าเนี่ยนะ ไอ้เถ่า BLESMITH เนี่ยนะ ที่เขาบอกว่าเก่งนักเก่งหนา
เอาละเว้ยพี่เบิ้ลขอแล้วเว้ย
มันจะสักแค่ไหนกันเชียววะเข้ามาดิไอ้เถ่ามา เป็นไงล่ะไม่ผิดหวังเลยเป็นไงล่ะนี่ใส่ชุดไมกี้นะเออไมกี้มันจิใครเออชนะเลยเจ็ดหกแต่ก็เกือบแพ้นะนิดเดียวนะคือพี่เกือบแพ้แล้วว่ะโอ้โหสนุกจริงๆเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็คอยติดตามชมกันด้วยนะครับไปแล้วครับ